สวัสดีครับ วันนี้ Drive Tripper เรามาอยู่กับ นิสสัน นาวาร่า ใหม่ Pro โฟร์ เอ็กซ์ ในการขับในสนามทดสอบซึ่งได้จำลองเป็นสถานีออฟโรดเป็นครั้งแรกครับ เริ่มจากไฟหน้าเลยนะครับ ไฟหน้าก็จะเห็นว่ามีสี่ดวง แล้วก็ล้อมกรอบด้วย piano black สีดำครับ เป็นไฟหน้าใหม่กันชนหน้าใหม่ ไฟตัดหมอก สีส้มนี่จะมีอยู่รอบคันนะครับ เป็นตัวแต้มเพื่อเพิ่มมิติให้กับตัวรถที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับ สีส้มก็จะมีแต้มอยู่รอบคัน กระจังหน้าที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ตัวโลโก้นิสสันก็เป็นสีส้ม ตรงนี้มีการตกแต่งนะครับ เป็นการคำว่านาวาร่าสลักลงไปเพิ่มความแข็งแกร่งเหมือนกับสลักลงไปในหินครับ ที่เห็นอยู่นี้คือล้อของ Pro โฟร์ เอ็กซ์ ครับ เป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ขณะที่รุ่น Double Cab วี แอล รุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ จะเป็นล้อ สิบแปด นิ้วครับ ที่เห็นอยู่ไกลๆ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆครับ ครับตัว วี แอล Double Cab ขับเคลื่อนสี่ล้อ อันนี้เป็นลายล้อแม็กต่างกัน แล้วก็เป็นล้อ สิบแปด นิ้วครับ ข้างก็เป็นสีดำล้วน มือจับประตูก็เป็นสีดำ piano black ด้านข้างนี้นะครับ กระจกมองข้างก็สีดำที่เห็นอยู่นี้เพราะว่ามีกล้องมองรอบคันครับ ราวหลังคาก็จะเป็นสีดำครับ เดี๋ยวเราดูกันภายนอกก่อนนะฮะสัญลักษณ์ Pro โฟร์ เอ็กซ์ อันนี้เป็นฝาถังน้ำมันนะครับ อันนี้รุยกันมานี่ฮะจะมีทั้งซุ้มหน้าแล้วก็ซุ้มล้อซ้ายตัวสีส้ม ไฟท้ายใหม่ครับ เป็นรูปตัว C หางเป็ดตรงนี้ก็ยังอยู่ มีกล้องมองรอบคัน อันนี้ก็สัญลักษณ์เป็นสีส้มครับดูการตกแต่งอีกที่หนึ่งก็คือคำว่านาวร่านะฮะ นาวร่าก็จะสลักอยู่ด้านหลังกระบะเช่นเดียวกันครับ ในรุ่น Pro โฟร์ เอ็กซ์ ด้านหลังก็เป็นไฟเบรกดวงที่สาม ผมปีนขึ้นไปดูแป๊บนึงนะครับ นี่ฮะบนหลังคาเสาอากาศ อันนี้ถอดเก็บได้ครับ เป็นวัสดุพลาสติกนะครับ พลาสติกเหมือนหนังตรงนี้นะครับ ที่ด้ามจับก็ไม่ได้เป็นโครเมียมเป็นสีดำพร้อมลุย ตรงนี้ไม่มีลำโพงอะไรนะครับ อันนี้เป็นพลาสติกนะครับ ตรงนี้เป็นพลาสติก ตรงนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับ ช่วงที่สองเดี๋ยวเพิ่มมิติ อันนี้เป็นปุ่มควบคุมนะครับ แผงตรงนี้ก็จะเรียบง่ายนะสำหรับการลุยออฟโรดแล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ หนังจะมีเพิ่มตรงนี้ฮะ เป็นวัสดุ soft touch เวลาที่เราเท้าแขนอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะนุ่มโอเคเลย มีเย็บเดินได้สีขาว ลำโพงก็เป็น ไม่มีการตกแต่งอะไรนะครับ กาบข้างไม่มีนะครับ สำหรับการลุยออฟโรด แป้นเท้าก็เป็นปกติ เบาะคู่หน้าจะเป็นปรับแมนนวลนะครับ แล้วก็มีการเดินเส้นด้ายสีขาว ในรุ่น Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ จะสลักคำว่า Pro โฟร์ เอ็กซ์ ตรงนี้นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเวลาใช้ไป เขาเรียกว่าอะไรพิงไปพิงมาอาจจะดำหน่อยนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้า Pro โฟร์ เอ็กซ์ ไปอยู่ตรงมุมที่ไม่สัมผัสกับเสื้อหรืออะไรของเรานี่นะครับ มันก็จะไม่ดำถ้าใช้งานในระยะยาวนะครับ อันนี้นะฮะ เดินเส้นสีขาว ได้ได้ขาวนะครับ หลังคาก็เป็นสีเทา เดี๋ยวมาดูนะฮะ มีที่เก็บเอกสารนะครับ เสียบปึ๊บอ่า ไม่มีกระจกนะครับ เรียบง่าย ไม่มีกระจกสำหรับการที่จะ แต่งหน้าอ้าวผู้ชายแต่งหน้าด้วย <laughs> ขอโทษ ครับ ดูด้านบนก่อน มีที่เก็บแว่นนะครับ แว่นสายตา ฝั่งนี้มีไหมอ๋อ ฝั่งนี้มีฮะ แต่งหน้านะครับ แต่งหน้ากระจก แต่มีที่เก็บแว่นก็โอเคแล้ว ฝั่งขวานะครับฝั่งซ้ายจะมีที่ดึงขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะ ที่เวลาขึ้น แต่ฝั่งขวาด้านคนขับก็ ไม่มีด้ามจับนะครับ ก็ดูแล้วแต่บุคคลความถนัดนะครับ บางคนอยากจับ บางคนก้าวขึ้นได้เลย ครับ อันนี้ก้าวขึ้นได้เลย แล้วแต่สรีระของท่านนะครับ อันนี้มาดู อ่าครับ เบาะ ผู้โดยสาร มาดูที่คอนโซลก่อนนะครับ ตรงนี้เลื่อนไม่ได้นะครับ เปิดปิดอ่ามีเอกสารของแล้วก็มีกุญแจ กุญแจก็เป็นแบบ กุญแจเสียดายนะฮะ ถ้าเป็นกุญแจแบบว่า สไตล์คนละแบบหน่อยก็จะดูเป็น unique ของรุ่นได้เลย มีช่อง ยู เอส บี สองช่อง แล้วก็มีช่องเสียบไฟนะครับ โอเคอยู่ปุ่มตรงนี้หายไปนะครับ เป็นปุ่มโชว์แต่ไม่มีอะไร อันนี้คือรุ่นท็อปนะครับ Pro โฟร์ เอ็กซ์ ตกแต่งไม่มีโครเมียมเพื่อการใช้งานในการลุยนะครับ แต่โครเมียมก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงแป้นเกียร์ นะครับ มีตำแหน่งบวกลบตรงนี้เป็นแบบ piano black อ่า shift lock อยู่ตรงไหน shift lock อยู่ตรงนี้นะครับ มาดู shift lock อ่าฮะ shift lock อยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องมีไม่ต้องถอดกุญแจเสียบก็สะดวกครับ ช่อง ยู เอส บี นะครับ ตรงนี้ไม่มีช่องวางของแล้วนะครับ เป็นเรียบเป็นคอนโซลแบบเก๋งไปแล้ว ดูเก๊ะตรงนี้ก่อน ก็เป็นเก๊ะชั้นเดียวส่งใส่ของก็โอเค ข้างๆครับเป็นพลาสติกตรงนี้ก็มีช่องวางของวางเขาเรียกอะไรฮะ วางมือถือวาง เศษสตางค์นะครับ ตรงนี้เวลานั่งแล้วมันก็ไม่โดนนะฮะ ก็เลยตรงนี้ก็ไม่ต้องวัสดุบุนิ่มนะครับ เดี๋ยวลองขับดู เพราะตรงนี้มันเป็นพลาสติกอยู่ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องดูครับ ขึ้นไปรูปหน้ารถ นะนิสสัน อันนี้เป็นระบบต่างๆซึ่งได้ setting ไว้ มีค่าโหมดอันนี้นะไม่น่าใช้ยากครับปุ่มต่างๆก็ปรับเหมือนรถเก๋งทั่วไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับดูนะครับว่าหน้าจอมันโอเคยังไง ครับอันนี้เป็นหน้าจอ อ่าเรียกว่าจะเป็นหน้าจอหลักนะครับเป็นความเร็วดิจิตอล แล้วด้านบน ก็เป็นลักษณะของทิศทาง อ่าองอ่าเรียกว่าทิศทางนะทิศเหนือทิศใต้นะครับด้านบน อันนี้เป็นอัตราสิ้นเปลืองทริปการเดินทาง กล้องนะครับมองรอบทิศทางเก๋งกระบะที่มีอันนี้ มองด้านข้างครับ มาดูที่ปุ่มนะฮะปุ่มเมนูมีอะไรบ้าง ครับนี่หน้าจอครับ Map Audio อ่าโอเคครับ เราปิดไปก่อน อ่า Back กลับ Sound นี่คือหน้าจอของเครื่องเสียงครับ อ่าแล้วก็นี่คือเรื่องของอุณหภูมิปรับแยกส่วนซ้ายขวาครับ เป็นแยกส่วนระหว่างผู้โดยสารแล้วก็ผู้ขับขี่ครับปรับกันเองได้หนาวเย็นอย่างไร ตรงกลางก็เป็นอ่านิสสันสีส้ม ปุ่มสตาร์ทก็อาจจะเหมือนรถเก๋งนะครับตรงนี้ มีล้อมรอบด้วยสีบรอนซ์หน้าปัดใหญ่ขึ้นมองชัด แต่ว่าเท่าที่ ดูมาอุปกรณ์มาตรฐานความปลอดภัยค่อนข้างอย่างมาอย่างครบครันครับ อันนี้เป็นองศามองจาก ผู้ขับขี่ ส่วนนี้เป็น กระจกมีการตัดแสงครับครับพวงมาลัยทรงใหม่ครับ หุ้มหนังหรือเปล่าอ่าพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ เย็บด้วยเดินด้ายด้วยด้ายสีดำครับ ปุ่มซ้ายปุ่มขวามัลติฟังก์ชัน ตรงนี้ก็จะเป็นวัสดุ soft touch เช่นกันนะครับเหมือนอย่างที่ประตูหน้าเป็นพลาสติกหมด ทุกส่วนนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลัง ด้านหลังของเบาะคู่หน้านะครับไม่มีช่องวางของครับไม่มีเรียกว่าช่องเสียบเอกสารนะครับโล่งโจ้งเลยตรงนี้เป็นผ้านะครับตรงนี้เป็นหนังไม่มีเขาเรียกว่าช่องเสียบเอกสารนะครับทั้งสองฝั่งเลยไม่มีนะครับ รวมถึงไม่มีขอเกี่ยวสำหรับขอเกี่ยวสัมภาระถ้าเราไปดูรุ่นอื่น นะเบาะก็ดีไซน์สวยเหมือนเบาะหน้าเช่นกันครับ Pro โฟร์ เอ็กซ์ มีพนักพิงศีรษะสามจุด เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเป็นยังไงแวบ ช่องวางแก้วน้ำครับ มีแอร์แยกส่วนสำหรับที่นั่งด้านท้ายครับช่องวางของตรงนี้ก็ไม่ได้ลึกมากนะครับ จะเรียกว่าวางมือถือก็ไม่ได้นะฮะไม่พอเพราะตรงนี้ฮะเขามีช่อง ยู เอส บี มาให้นะครับเสียบ ยู เอส บี ถ้าเราจะวางเราก็วางไม่ได้นะน่าจะลึกกว่านี้หน่อยนะฮะนี่นะฮะ เดี๋ยวผมวางให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะนี่ iPhone นะครับ iPhone เจ็ด ไม่ได้นะครับ วางขวางก็ไม่ได้ วางลึกก็ได้เท่านี้นะครับ มิติ มิติวางลึกได้เท่านี้นะครับ วางก็ไม่ได้ล้นนะครับ น่าจะให้ลึกกว่านี้หน่อยนึงเครื่องยนต์สำหรับตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ เป็นเครื่องยนต์ใหม่ วาย เอส ยี่สิบสาม ดี ดี ที ที หมายถึงว่าเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสาม ลิตร ทวินเทอร์โบครับ กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับ เรามาดูห้องเครื่องกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะลองขับในเชิงออฟโรดเบาๆ ในการที่จะให้ตัวในการปิด เป็นโฟมนะครับ ตรงนี้
นะครับเข้า N ก่อนนะครับ
ครับ
เพื่อเปลี่ยนการขับขี่เป็นแบบ four low นะครับ
เข้า N นะครับ
ใช่ครับ แล้วก็ four low นะครับ
เปลี่ยนหมุนมา follow นะครับ
กดลงนิดนึงนะครับ เสียงเข้าเรียบร้อยนะครับ
ก็
คราวนี้กลับมาเป็นเกียร์ D นะครับ แล้วก็ค่อยๆเดินคันเร่งได้เลยนะครับ
ครับผม
ดูสัญญาณมือจาก marshal
ครับผม
ระยะนี้ดีเลยครับ เมื่อไหร่ที่เราเข้าเกียร์ four low นะครับ กล้องจะติดให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ
ครับ
แต่ความเร็วถ้าเกิน สิบ นะครับ อันนี้กล้องจะไม่ติด ดีครับ ดีครับ ไปขวานิดนึง ขวา
ขวานิดนึงนะครับ
ใช่ครับ ดีครับ ตรงๆนี้เลย ดีครับ ลองเอาเท้าออกจากคันเร่งเลยพี่ walking speed ไปเลย เท้าออกเลย นั่นแหละพี่
ตอนนี้เขาออก walking speed อยู่ครับ
ใช่ครับ ดีเลยครับ ดีครับ เนี่ยเรามีกล้องให้มองด้วยนะครับ พอมีกล้องหน้าก็จะทำให้สะดวกในการขับขี่
ครับ
นะครับ โอเค เราไปเจอสถานีที่สองต่อนะครับ
ครับ
นะครับ อันนี้จะเป็นเนินเอียง แต่เป็นเอียงแล้วนะครับ
ครับ
โค้งด้วยนะครับ ค่อนข้างขับยากนะครับการขับขี่นะครับ
ครับ
เมื่อล้อหน้าขวาแตะที่เนินแล้วนะครับ ล้อหลังขวาจะยกด้วยนะครับ
ครับ
โอเค ดีครับ ไปซ้ายมานิดนึงครับพี่ดีครับ
ใช่ไหมใช่นี่นะโอเคครับ
ใช่ประมาณนี้เลยพี่ ดีครับ
ครับ
ไปไปเรื่อยๆ ดีครับ
นี่ walking speed กันใช่ไหมครับ
ได้ครับ
หักซ้ายไปหน่อยไหม
ดีครับ ใช่ครับ ซ้ายมานิดนิดนิดเยอะ
โอเคครับ
ดีครับ ดีครับ เยี่ยมเลยพี่ ดีครับ ประมาณนี้เลย โอเคครับ ดีครับ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นจากบ่อน้ำก่อนนะครับในบ่อน้ำตรงนี้น่าจะความลึกตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณเกือบเกือบเจ็ดสิบเซนนะครับเพราะมีน้ำซึมจากแม่น้ำเจ้าพระยาเข้ามานะครับวิธีการลงน้ำนะครับเราลงเบาๆแหย่หัวไปก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำเข้ากรองอากาศไม่ให้น้ำนะครับดันมาเพื่อโดนใบพัดลมหม้อน้ำด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ safety เรื่องของเครื่องยนต์ด้วยนะครับ
ประมาณนี้นะครับ
ใช่ครับพอลงแล้วก็ค่อยๆเติมได้ครับเติมประมาณสักเก้าร้อยกว่าอะไรเงี้ยครับเราจะเห็นถึงพละกำลังเลยนะครับแรงตัวแรงบิด นะครับ
อ๋อในเรือน
สบายๆเลยนะครับสำหรับตัว New Nissan Navara ใหม่นะครับ นะครับ โดยระบบขับเคลื่อนแบบ four low นะครับกำลังเหลือๆนะครับขึ้นมาจากน้ำนะครับเดี๋ยวเราปรับโหมดการขับขี่ครับเป็น four high นะครับ ขับได้เลยครับลองเติมคันเร่งลองอะไรดูนะครับเรื่องของน้ำหนักพวงมาลัยด้วยนะครับเบานะครับ นะครับอัตราเร่งดีมากนะครับสำหรับเครื่อง สองจุดสาม หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้านะครับ ขวาได้เลยนะครับ โอเคนะครับคราวนี้ชะลอนิดนึงนะครับคราวนี้ผมจะให้นะครับดูเรื่องของกล้องนะครับ
ครับ ครับ
ในการผ่านอุปสรรคโดยที่นะครับค่อยๆขยับไปนะครับขยับไปเรื่อยๆก่อนครับไม่ต้องเร็วนะครับเสร็จแล้วเราจะมีกล้องมุมสูงเนี่ยครับ ไปขวานิดนึงนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวค่อยๆขยับแล้วเดี๋ยวอยากให้เห็นกล้องมุมสูงเพราะว่าบางครั้งที่เราไปในเส้นทางที่บางบางทีเรามองไม่เห็นข้างทางเพราะมันเตี้ยนะครับพี่ ขยับไปทีนิดนะครับแล้วดูตรงนี้เอาไว้พี่ดูดูดูจากนี่ดีกว่าพี่
ครับผม
ใช่ดีครับ
โอเค
เพื่อให้ผ่านอุปสรรคโดยที่นะครับเราไม่เหยียบอุปสรรคอย่างนั้น เลยไปนิดนึงดีครับ
โอเคครับ
โอเคคราวนี้พี่รูดได้เลยครับลองขับความเร็วไม่เกินหกสิบนะครับลองตรงไปได้เลยนะครับ
ด้วย
ลองเหยียบดูเราจะเห็นถึงเรื่องของช่วงล่างนะครับ ดีครับเยี่ยมเลย เดินคันเร่งอยู่ประมาณสักพันห้า
พันห้า
พันเจ็ดเองนะครับ นิ่งๆไว้นะครับประมาณพันเจ็ดก็ได้นะครับ
ครับผม
นะครับ มันอาจจะว้าวนิดนึงนะครับ ค่อนข้างชันเลยนะครับ คราวนี้ นะครับ ถือพวงมาลัยตรงๆขึ้นไปเลยดีครับ ตรงๆไปเลยดีครับ เนี่ยเนี่ยครับ แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ ช่วงที่ลงค่อนข้างชันมากนะครับ ขออนุญาตให้ใช้เบรกตลอดนะครับ
อืม ครับผม ไปขวาหน่อยโอเค
นะครับเบรกไว้อย่างเดียว ใช่ครับ นี่ยังไม่สุดนะครับ นี่ยังไม่สุด ยังไม่สุด โอเค นะครับ
ซึ่งทำ
ค่อยๆคลายไปทีละนิดทีละนิดพี่คลายเท้าออกจากเบรกค่อยๆ
ครับผม โอเค ครับสำหรับ Pro โฟร์ เอ็กซ์ ก็จะมีตัวถังสีขาวด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัวถังสีขาวของ Pro โฟร์ เอ็กซ์ ดูว่าระหว่างสีขาวกับสีเทาอันไหนจะสวยกว่ากันนะครับ เห็นไกลๆนั่นก็คือสีเทานะครับ ซึ่งเป็นสียอดนิยมขณะนี้ ขณะที่สีขาวนะครับ ก็จะดูว่าจะขับกระจังหน้าให้เด่นขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราเดินดูรอบคันกันก่อนนะครับ ว่าสีขาวโมเมนต์จะเป็นอย่างไรครับ ครับด้านข้าง สีขาวแต่ยังไงตัวแหลกหลังคา มือจับประตูแล้วก็กระจกมองข้างก็เป็นสีดำครับ ล้อแม็กก็เป็นสีดำ จะมีการเชื่อว่าต้องมีการปรับแต่งเพิ่มนะครับ ให้เข้ากับสีตัวถังในการหาอ c เซสซอรี่มาใส่ครับ Pro โฟร์ เอ็กซ์ สีขาวครับ คันสีแดงที่เห็นอยู่นี้เป็นรุ่น Pro ทู เอ็กซ์ ขับสองยกสูงนะครับ การตกแต่งเช่นเดียวกับตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ ขับเคลื่อนสี่ล้อ ตกแต่งภายนอกเหมือนกันครับ แต่คันนี้มาราคาดีนะครับ คันนี้อยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ แต่ที่จะไม่มีนะเบาะหนังนี่ก็คืออักษรคำว่า Pro โฟร์ เอ็กซ์ ตรงมุม ขวาเนี่ยนะครับ ตรงนี้สำหรับรุ่น Pro ทู เอ็กซ์ จะไม่มีนะครับ เป็นเบาะหนัง ครับก็ในส่วนของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อก็ได้ถูกยกออกไปครับ ก็เปลี่ยนเป็นช่องวางของครับตรงนี้อันนี้ลึกหน่อยนะครับ ช่องนี้ลึกหน่อย วางมือถือได้เดี๋ยวผมลองเอามือถือเสียบเข้าไปนะครับ ครับอันนี้จะวางมือถือได้นะครับ วางสมาร์ทโฟนได้อยู่ ก็เป็นอันว่าการทดลองขับในเชิงออฟโรดของ นิสสัน นาวาร่า ใหม่รุ่น Pro โฟร์ เอ็กซ์ ก็ผ่านไปนะครับ ก็ยังไม่ได้ลองในลักษณะการขับขี่ทางไกลหรือว่า street ทั่วไปครับ ก็ต้องรอ group test แล้วก็มีการปล่อย private กันอีกทีนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ